ทุกวันชมรมนาฏศิลป์ไม่เคยว่างเว้นจากเด็กๆ เพราะหลายปีมาแล้วที่ประตูห้องนี้เปิดกว้างต้อนรับทุกคน ไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์หรือหน้าตาดี เพียงมีใจรักก็สามารถเข้ามาฝึกฝนเรียนรู้ได้
เราก็พิสูจน์มาแล้วว่าตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีที่เราอยู่กับเด็กเราสามารถสร้างเด็กที่ไม่มีพรสวรรค์ได้ คือเด็กที่ใจรักแล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนจริงๆเราสร้างได้
นั่นคือประสบการณ์ตรงที่ครูจารุณีค้นพบจากการสร้างคนผ่านกิจกรรมชมรม ครูจะเริ่มสอนตั้งแต่ท่ารำแม่บท ซึ่งเป็นท่ามาตรฐาน จากนั้นจะสอนฟ้อนของภาคเหนือ ซึ่งฟ้อนที่เด็กๆชื่นชอบและท้าทายทุกคน คือฟ้อนแง้น การฝึกแง้นจะเริ่มจากฝึกทำสะพานโค้งทีละนิด จนร่างกายมีความยืดหยุ่น สามารถทรงตัวได้ดี ซึ่งต้องใช้ทั้งความอดทนและเพียรพยายาม แต่เด็กทุกคนแม้แต่น้องมอสที่ค่อนข้างเจ้าเนื้อ ก็ยังสามารถฝึกจนแง้นได้
ไม่ใช่ความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ถ้าหากเราฝึก อย่างถูกต้องเราก็จะสามารถทำได้ค่ะ
ความมหัศจรรย์ที่เราค้นพบคือคุณค่าของการฟ้อนแง้น เราพบว่าเด็กมีสุขภาพดี ความอ่อนตัวของเขา การยืดหยุ่นสรีระร่างกายของเขาทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว
วิถีชีวิตในชมรมเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ เต็มไปด้วยกิจกรรมหลากหลาย พี่ๆกลุ่มนี้กำลังสอนท่าพื้นฐานให้น้องน้อยรุ่นหัดใหม่อย่างตั้งอกตั้งใจ ใครว่างจากการซ้อมก็แบ่งมาทำงานฝีมือ ซึ่งต้องใช้ความละเอียดประณีต ทั้งชุดการแสดงและเครื่องประดับต่างๆ บางก็รวมกลุ่มกันคิดท่ารำใหม่ๆ หรือเตรียมนำเสนอการแสดงชุดต่อไป นี่คือวงจรการเรียนรู้ในชมรมที่เด็กๆได้ลงมือทำด้วยตนเองอย่างเป็นธรรมชาติ
เราสามารถศึกษาได้ทุกอย่าง การแสดงการแต่งตัว การฝึกค้นท่ารำใหม่ๆ มีวิดีโอ มีสื่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่จะทำให้เราฝึกค้นนะคะ
กระตุ้นให้เขาพยายามสรรหาแต่สิ่งใหม่ๆ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องปล่อยให้เขาทำตามความคิดของเขาที่อยากจะทำ แต่สุดท้ายเราก็ต้องสรุปให้เขารู้ว่าสวยงามเป็นแบบไหน อันไหนถูก อันไหนควร
ทุกอย่างนี่คือคุณครูจะให้เราช่วยคิดตลอด จะให้โอกาสนักเรียนทุกคนนะคะ ไม่ปิดกั้นค่ะ
เราก็เรียนรู้กับเขา เขาก็จะมีความสุขว่า เรียนรู้ร่วมกันได้ จะคุยกับเขาอยู่เสมอว่าครูจะให้เบ็ดหนู ให้หนูหาปลาเอาเอง แต่ครูไม่เอาปลามาให้หนูกินทุกๆวัน เขาจะเข้าใจคำนี้ว่าเขาต้องแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง
ก็อย่างเย็นศิระนี่ก็จะเป็นการแสดงที่เราคิดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเก่งกว่าเราตั้งเยอะเลย ยอมรับว่าเด็กความคิดเขาอะไรเขาเนี่ยเขาไปได้ไกลมาก ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาค่ะ
การเปิดโอกาสนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆชุดแล้วชุดเล่า ก่อนการแสดงแต่ละครั้งเราจะเห็นศักยภาพอันน่าทึ่งของเด็กๆกว่า 40 ชีวิต ที่สามารถดูแลจัดการตนเองและช่วยเหลือกันและกัน ทั้งทำผม แต่งหน้า แต่งกาย รับผิดชอบต่อเวลาและการแสดงได้อย่างสมบูรณ์สวยงาม
แต่งตัวเองแล้วได้แต่งหน้าเองได้ทาลิปที่ปากสนุกมาก
ในงานมหัศจรรย์เด็กไทยชุดเย็นศิระด้วยพระบารมีที่พวกเขาภาคภูมิใจ สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมากด้วยการฟ้อนและแง้น ส่งผ่านเสน่ห์วัฒนธรรมล้านนาได้อย่างอ่อนช้อย งดงาม
รู้สึกดีใจที่เราทำได้ขนาดนี้แล้ว
ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสืบสานการแง้น
ได้ฝึกฝนตัวเอง มีความอ่อนโยนแล้วก็ความเก่ง
ในชมรมนาฏศิลป์แห่งนี้เนี่ยไม่ได้สอนเพียงฟ้อนรำนะคะ เราได้ฝึกทุกอย่าง การมีน้ำใจ การเอาใจใส่ต่างๆ รู้สึกว่าเรารักชมรมนาฏศิลป์ ชมรมนาฏศิลป์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแล้วค่ะ คือทุกๆอย่างที่เราทำไปเนี่ยล้วนแต่เป็นประสบการณ์ของเราค่ะ
ความมหัศจรรย์นี่เกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง มันไม่ใช่เฉพาะว่าแง้นได้ 40 คน แต่การเรียนรู้สิ่งที่เราค้นพบและสังคมที่เด็กอยู่ร่วมกันทำให้เรามีความสุขและที่ได้ทำอย่างนี้ค่ะ
คือความมหัศจรรย์ของกระบวนการจัดการเรียนรู้ผ่านงานนาฏศิลป์ที่เด็กๆได้ลงมือทำจริงบนฐานของพหุปัญญา หลอมรวมด้วยความรัก ความดี และการทุ่มเทด้วยใจของครู เพื่อสร้างศิษย์ให้เติบโตขึ้นเต็มคน มีศักยภาพ มีความดี และมีความสุข